ครับ สวัสดีครับ พบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็นี้ผมพามาดูหน้างานนะครับ แปลงใหม่นะครับ ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตรงนี้อยู่ที่อำเภอขามทะเลสอนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากถนนเส้นมิตรภาพนะครับ ก็เป็นงานปรับแก้นิดนึงนะครับ ก็มีเดี๋ยวเราจะกลบบ่อลูกนี้นะครับ กลบบ่อนะครับ โดยที่จะเอาดินจากโคกนะครับ ลงมากลบบ่อนะครับ แล้วก็ปรับถนนนะครับ ตรงนี้เราปรับเสร็จแล้วนะครับ ปรับให้ตรงนะครับ แล้วก็ทำขนาดตรงนี้ให้ได้ ห้า เมตรนะครับ แล้วก็ระดับนะครับ ตอนแรกระดับเนี่ยมันไม่ได้นะครับ ทางนี้เตี้ยนะครับ เตี้ยประมาณ ยี่สิบ เซนนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนนะครับ แล้วก็ปรับใหม่นะครับ ยิงกล้องใหม่หมดเลยนะครับ ปรับ ปรับระดับพื้นที่ทั้งแปลงใหม่นะครับ แล้วก็ตัวโคกเนี่ยมันไม่ถึงเมตรห้าสิบนะครับ ขาดยังขาดอยู่นะครับ ต้องเสริมนะครับ เสริมโคกเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้แต่ก่อนจะเป็นร่องน้ำนะครับ ซึ่งแมคโครเจ้าเก่าที่เขามาทำไว้เนี่ยเขาจะเป็นมุ้งกี่ฟันนะครับ แล้วก็มุ้งกี่ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นมุมฉากนะครับ จะไม่มีมุม slope นะครับ แล้วก็คือทางเจ้าของที่เขากลัวว่าเดี๋ยวพอขึ้นน้ำแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้ำมันจะเซาะไอ้ตรงที่มันเป็นฉากเนี่ยนะครับ แล้วมันจะพังนะครับ ก็เลยเดี๋ยวตรงเนี้ยจะต้องตักร่อง จะต้องตักร่องใหม่นะครับ แล้วก็บ่อนะครับ บ่อแปลงนี้นะครับ บ่อลูกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะปรับใหม่นิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น มันเป็นเหลี่ยมนะครับ ซึ่งตามจริงแล้วมันจะต้องให้เป็นมนนะครับ เป็นมนนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องปรับตรงนี้ให้มน แล้วก็ทางท้ายนู้นให้มนนะครับ แล้วก็เกาขอบ เกาขอบตรงนี้ใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะเสริมตรงนี้นะครับ เสริมตรงนี้ไว้นะครับ เพิ่มอีกมาสักคืบหนึ่งนะครับ คืบหนึ่งหรืออาจจะยี่สิบเซนอะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ตรงนี้ทำเป็นแปลงผักนะครับ ปลูกเป็นแปลงผักสวนครัวได้นะครับ หรือไม่ได้ปลูกแปลงผักสวนครัวนะครับ ก็ทำเป็นพื้นที่ปลูกต้นไม้ได้นะครับ ถนนตรงนี้นะครับ ก็ปรับใหม่นะครับ ให้กว้าง ห้า เมตรนะครับ แล้วก็แต่ก่อนเนี้ยมันจะมีโคกตรงนี้อยู่นะครับ ก็ปรับออกนะครับ ปรับออก ปรับออกใหม่ ดัดถนนใหม่ ปั้นถนนใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวคันล้อมนาฝั่งนี้นะครับ คันล้อมรอบตรงนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวปรับใหม่นะครับ ปรับให้มันกว้าง สาม เมตร แล้วก็ให้มันสูงให้ได้ หนึ่ง เมตรนะครับ ซึ่งความสูงเนี่ยมันยังไม่ได้นะครับ แล้วก็คันนากลางนะครับ ที่มีหญ้าตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องปรับใหม่นะครับ ปรับให้ได้สูง หนึ่ง เมตร แล้วก็กว้างเมตรห้าสิบ แล้วก็ดัดให้มันตรงนะครับ แล้วก็โคกนะครับ โคกตอนนี้ก็ต้องเอาดินมากลบบ่อลูกด้านหน้านะครับ เนื่องจากว่าตอนที่ทำไปเนี่ยนะครับเอ่อพอทำไปแล้วเนี่ย พอขุดบ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ดินเนี่ยนะครับ มันโดนขุดออกไปเยอะ แล้วก็ทำให้บ่อเนี่ยเว้าเข้ามา ทำให้ติดในเรื่องของทางเข้านะครับ เวลาขับรถเข้าออกนะครับ มันก็จะ ระวัดระวังนิดหนึ่งนะครับ มันก็ระแวงนะครับ ก็เลยก็เลยต้องมีการกบใหม่นะครับ กบใหม่ แล้วเดี๋ยวปรับทางเข้าใหม่นะครับ ให้มันให้มันง่ายขึ้น ขับรถง่ายขึ้น กลางค่ำกลางคืนเราเอ่อมามืดๆอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะต้องไม่ต้องมาระวังอะไรกันอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวโคกก็จะปรับลดขนาดลงนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะเอาดินมาเสริมนะครับ เดี๋ยวลองพาดูเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมพาดูเรื่อยๆนะครับ ครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็ปรับใหม่นะครับ ถนนด้านนี้ก็ปรับปรับไปแล้วนะครับ แต่ว่าเอ่อเดี๋ยวดินที่เรากองกองไว้ตรงนั้นนะครับ ดินพวกนี้เดี๋ยวเราจะต้องตักใส่รถเอ่อหกล้อนะครับ เพื่อที่จะเอาไปกลบบ่อลูกด้านหน้านะครับ ดินพวกนี้นะครับ แล้วก็เอ่อปรับถนนนิดนึงนะครับ ซึ่งระดับตอนนี้ก็เป็นที่โอเคแล้วนะครับ ระดับได้แล้วนะครับ ระดับพื้นถนนได้แล้ว เดี๋ยวบ่อตรงนี้นะครับ มันเว้านิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมนนะครับ ก็เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้จะเป็น อี พี หนึ่งนะครับ ก็เป็นงานแรกเลยนะครับ ที่เราได้มาทำงานที่นครราชสีมานะครับ ในเขตโคราชนะครับ อยู่ที่อำเภอขามทะเลสอนะครับ ผมเองก็ไม่เคยมานะครับ ไม่เคยมาที่นี่เหมือนกัน ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้มาที่นี่นะครับ ก็มาครั้งแรกก็มาช่วงหน้าหนาวเลยนะครับ แล้วก็อากาศเย็นมาก หนาวมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับร่องน้ำนะครับที่เอ่อเขาตักไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นมุ้งกี่เอ่อเป็นมุ้งกี่ฟันตักลงไปนะครับ มันจะฉากนะครับ มันฉากนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะปรับให้ใหม่นะครับ แล้วก็เกาตรงนี้ให้ใหม่ ปรับตรงนี้ให้ใหม่นะครับ แล้วก็เก็บเก็บงานให้ใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นมุมแหลมคือ คือเขาไม่อยากได้ไอ้ส่วนที่มันเป็นแหลมๆคมๆนะครับ อยากจะให้มันมนให้หมด เป็นธรรมชาติให้หมดนะครับ ดินตรงนี้เดี๋ยวก็ตักออกไปนะครับ ส่วนบ่อด้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะปรับใหม่นะครับ บ่อด้านนี้นะครับ จะขุดใหม่นะครับ ก็คือตอนนี้มันก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วแหละนะครับ แต่คืออ่าเจ้าของที่นะครับเขาออกคอนเซปต์มาให้ก็คือเขาอยากได้บ่อที่เป็นรูปคล้ายๆเอ่อเม็ดถั่วนะครับ เมล็ดถั่วอย่างเงี้ยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวบ่อรูปเนี้ยนะครับ ก็จะต้องมีการปรับนะครับ ตักใหม่ ให้มันมนให้มันโค้ง ให้มันเป็นรูปเป็นร่างเมล็ดถั่วนะครับ แล้วก็ดินทั้งหมดนะครับที่ได้ก็จะเอาไปกลบบ่อลูกหน้านะครับนะครับ แล้วก็อาจจะไปเสริมตรงไหนที่มันเตี้ยๆต่ำๆก็จะเสริมเข้าไปนะครับ โดยหลักๆก็ประมาณนี้นะครับ มุมนี้นะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นร่องน้ำนะครับ เป็นคลองไส้ไก่นะครับ คดๆโค้งๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะตักใหม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เราก็จะกลบนะครับ เอาดินตรงโคกเนี่ยมากลบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการตักใหม่ โดยให้ร่องอ่าคลองไส้ไก่ตรงนี้นะครับ เป็นมุ้งกี่ของผมก็คือมันจะเป็นมุม slope นะครับ ไม่ได้มาชันแบบนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับมีลูกค้านะครับ ทักเข้ามาในเพจ Facebook เราเยอะมากนะครับ ทั้งให้ประเมินราคานะครับ ทั้งให้สอบถามรายละเอียด สอบถามราคาแล้วก็คุย รายละเอียดเรื่องงานอะไรต่างๆนะครับ ทางเรานะครับต้องบอกตรงๆเลยนะครับ ว่าทางเราตอนนี้ตอบไม่ทันนะครับ เยอะมากนะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ ตอบไม่ทันนะครับ แล้วก็ตัว ตัวผมเองเนี่ยคือเราจะทำงานกันแค่สามคนนะครับ เราทำงานแค่สามคน ซึ่ง บางทีเนี่ยอย่างผมเนี่ยตอนนี้นะครับเดินทางมาอยู่โคราชนะครับ ส่วนรถอีกคันหนึ่งอยู่ลพบุรีนะครับ แล้วก็มีรถในทีมงานอีกคันอยู่ที่สระบุรีนะครับ เราผมเองก็จะต้องคอยวิ่งไปลพบุรีไปสระบุรีมาโคราชนะครับ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันนี้ก็เดินทางไปที่มหาสารคามนะครับ เดินทางไปมหาสารคามนะครับ ไปร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็มาที่ขอนแก่นนะครับสามจังหวัดเลยนะครับ แล้วก็กลับมาที่โคราช แล้วก็ไปสระบุรีไปลพบุรีต่อ เลยเอ่อทำให้ใครก็แล้วแต่ที่ทักเรามาใน inbox เนี่ยเราไม่มีเวลาตอบนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ล่าช้านะครับ ก็เดี๋ยวพอเราเคลียร์อะไรลงตัวเสร็จทุกอย่างนะครับ อย่างตรงเนี้ยเดี๋ยวผมก็จะต้องยิงกล้องนะครับ ยิงกล้องปรับระดับ แปลงนาฝั่งนู้นนะครับ ให้คนขับแมคโครนะครับ แล้วก็ โรยปูนทำรูปบ่อให้เสร็จนะครับ หลังจากเราเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงเนี้ยนะครับ เราก็จะมาไล่นะครับ ไล่คิดราคานะครับ ประเมินราคาให้ลูกค้าที่ทักเข้ามาในเพจ Facebook นะครับ โชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆด้วยนะครับ ที่ว่าล่าช้าไปนิดหนึ่งนะครับ พอดีเราไม่ทันนะครับ คนเราน้อยนะครับ คนเราทำกันงาน ทำงานกันแค่สามคนนะครับ ก็เลยทำให้หลายๆอย่างล่าช้าไปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับอยู่ที่โคราชนะครับอำเภอขามทะเลสอนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ลง location เอาไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ อยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็อยากจะเข้ามาดูหน้างานนะครับว่า เราทำงานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่เคยมานะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีคนที่อยากจะมา ดูข้อมูลนะครับ หาข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้ดูบ้างนะครับ ว่า เราทำงานกันยังไงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ให้หลายๆท่านได้เข้ามาติดต่อ ดูงานกันนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็น อี พี หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อี พี ต่อๆไปเนี่ยนะครับ ก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เมื่อเรา ทำบ่อเก่านะครับ แล้วก็ไปกลบบ่อบ่ออีกลูกหนึ่งนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เกลี่ยดินตักร่องอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งเป็น อี พี ที่สองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเป็น อี พี สุดท้ายเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนในการเก็บรายละเอียดก็คือจบแล้วนะครับ กลบบ่อเสร็จแล้ว ตักบ่อใหม่เสร็จแล้ว แต่งขอบบ่อเก่าเสร็จแล้วนะครับทำโคกนะครับ แล้วก็เก็บงานรายรายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีในตอนจบนะครับ อี พี ที่สามนะครับ ส่วนหน้างานที่ลพบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้ไปถ่ายเลยนะครับเพราะว่าวิ่งไปวิ่งมามันหมดเวลานะครับระยะทางค่อนข้างไกลนะครับก็เลยทำให้คือวิ่งไปถึงแล้วมันก็มืดพอดีนะครับมันมืดก็เลยถ่าย เอามาให้ชมไม่ได้นะครับแต่ก็จะมีให้ได้ดูเป็นบางส่วนนะครับแล้วก็หน้างานอีกแปลงหนึ่งนะครับที่ก่อนที่เราจะมาแปลงนี้ที่ทำเลียนแบบของคุณอำนาจนะครับก็ตรงนั้นก็เอ่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่าเราเองไม่มีเวลาไปถ่ายนะครับก็เลยไม่ได้เอามาให้ได้ชมกันนะครับแล้วก็ที่ผมถ่ายไว้เนี่ยก็เป็นรูปที่ว่าทำไปแล้วเป็นบางส่วนแต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยคือตอนที่ไปถ่ายมันยังไม่เสร็จนะครับแต่ตอนนี้มันเสร็จแล้วนะครับก็มีให้ดูเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวอีก สองสาม วันเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปนะครับลงไปที่ เมืองกาญนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปถ่ายหน้างานตรงนั้นให้ได้ชมกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า โอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever.